ไอ้นิโก้อะ เจ๋งว่ะ
แล้วเอาเราสมัยมาทำไม
เออมีสมัยแล้ววะ
<laughs> รู้แล้วเอามาทำไมอ่ะ
ดีแล้วเอาไว้แย่งพวกมังกรมังกรอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไปป่าเลยนะบอสเข้าไปป่าเลย
เข้าป่านะไม่มีใครแย่ง EP เต็มเลยนะออกของสมัยเลยนะ
ใครที่อยู่ top
อืมเดี๋ยวกู
เอาของป่าด้วยอะ
คนเดียวก็โชคดีนะ
เดี๋ยวอยู่คนเดียว
ไม่ เรายิงคนเดียวได้
โอเค
เฮ้ยกูอยู่ได้กูอยู่เอง
โอเคแล้วของมึง
<laughs>
พูดเองนะ
เออกูอยู่เอง
มีเถียง
<laughs>
พูดเองนะ
อืม
กูเล่นไหนมา
อืม
ฮะ
กูก็ไม่รู้กูนึกอะไรเพราะกูพูดไปงั้นแหละ
จริงๆโหมดเนี้ยอยากเล่นยูมิมากเลยจิมมี่จำได้ป่ะครั้งที่แล้วที่เราเล่นยูมิ
ไม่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 ไอ้เหี้ยโทแก๊สแพ้ยูมิไอ้สัตว์ทำได้ดี
แล้วแต่รอบนี้เราจะเป็นยูมิเอง
ไอ้ ถ้าเกิดมึงเล่นแบบนักบอสกูจะเราว่าเป็นอาจารย์กูเลย <laughs> หยอกหยอกหยอก ต้องลองก่อนบอสต้องลอง เดี๋ยวเราไป support ยูมิให้
แป๊บนึงเราขอมีความส่วนร่วม
เอาหมดเอาหมด
เฮ้ยใครโดนเหรอกูเอา
ด้วย เราขอมีส่วนร่วมด้วย
ไม่โดนว่ะ
ฆ่าเขา
เอาหมดเอาหมดเอาหมด
โอ้ย
พอพอพอ พอละ
อ้า มันคอมโบไม่เป็นนะเนี่ยความจริงต้องแบบเอ้
ไอ้เย้
โอ้ยมีใครมามีใครมา
ยมีตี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 
เอ้ย
อืม <laughs> สวยงามรอเลย
เฮ้ยเรากลับเลนแล้วปะ
อ้อ
ใครใครไปเลนไหนเนี่ย
ใครอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่คนเดียวเอง
เราเป็นฟังโก้
ไอ้มันมีคนมักจะอยู่คนเดียวอะ
เอ้ยเดี๋ยวกูไปมิดก็ได้กูไปมิดโอ้
อยู่บนนะอยู่บนนะ
อ๋อโชคดีแล้วที่เราเป็นจังโก้เราจะได้ไม่ต้องมาเจอมอร์กันนะ
เอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อ้าว
เอ้ยอยู่คนเดียวยังไงเพื่อนช่วย
เออ
อยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
เฮียเรา
กูไหวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่กูยังไม่มี
มันแหละ
skill ไงถ้ามี skill 1 2 3กูสู้ได้
เฮ้ย
เจอทั้งมอร์กันน่าล็อกทั้ง <laughs> ทาริกล็อก
มันทำ
เรามันเรามันตึงอยู่แล้วแล้ว
มันทำอะไรกูไม่ได้หรอกมันทำอะไรกูไม่ได้หรอก ไปเถอะกูอยู่คนเดียวไป
เราเปลี่ยนใจแล้วกลับไปเล่นเดลต้าฟอร์สได้ไหม
ก็ไม่มีใครไป ไม่มีใครไปเลย
ได้
ไปไปเลยไปได้ไปไปเออ
กูมา support AD กูแล้ว
ไม่กูเนี่ย support
บอสกลับมาบอสแจ้งเหรอ
เขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก
ไปเถอะบอสไปเถอะขอร้องละ
ขอร้อง
<laughs>
โอ้ไม่สับไปเล่นก็ดี
แจกระเบิด
โอ้ย โอ้โน
ว้าย วู้
งามทาริกทาริกื
อ ม
สวยงาม
วู้
บอสไปเถอะบอสไปขอร้องละสองตัวแล้วมึงอะ
<laughs>
กูคนเดียวได้ไปเถอะไป
เรากลับจังโก้ก็ได้
ไม่แบ่ง ไม่แบ่งปันเลยอะบอสอะ
เราหิวอะไม่เห็นแล้วเราผอมกระหล่อมขนาดเนี้ย
น็อตน็อต น่าจะแจ็ค
เอางี้ บอสบอสไปฟาร์มมาบอสเข้ามาแกงเราโอเคปะ
แจ็ค
ได้
แจ็คเดอะริปเปอร์
เดี๋ยวนะครับเอาไปวอร์ด
เออจะได้หัวหกไป
โดนติดไฟมึงไฟลุกตูด
ฉันหานะครับ
ตกใจที่ว่าเขาจะมากินเรา อ้าว ไม่นะ
อ้าว
มันหลุด
ชิบหายแล้วกูอยู่คนเดียวแหละ
แต่ละคนมีปัญหาหมดเลย
เน็ตรูด
พวกเรามีปัญหาทุกคนเลยเนี่ยกลับมาเล่น
เชี่ยอะไรเนี่ย
อาจีเฮียมีปี๊บ
เน็ตรูด
โดนไอ้เฮียไม่โดน
เฮ้ย โอ้เอาคุณน่ากลัวเอาคุณน่ากลัว
อันนึงแล้วก็ เราขอออกหน้ากากกัน
เราขอโทษเราคิดว่าสู้ได้เราเลยไม่ได้ไปช่วย
ไป ด้วย
ไม่เป็นไร
อุ้ยจะตกใจนก
เฮ้ยเดี๋ยว
มันแฟดแล้วมันแฟดแล้วแต่มันเงาไง
ไม่ใช่ตกใจนก
หน้ากากยังไม่ได้หรอครับ
นกใคร
เฮ้ยมันหกอ่ะนะ
เฮ้ยอ๋อ
ยังไม่ได้
ได้ปะ
เราไม่รู้โทษที
เวลามันเป็นไรชิว
เฮ้ย โทษทีจะไม่
พอเป็นอย่าง เขาเข้าใจ
กำลังไปช่วยแล้ว
มัน ลืมไปว่าโหมดเอิร์ฟอ่ะมันโดด
ทันไหม
ไอ้เชี่ยลืมไปว่าใช้
ไวมากเลย
skill รัวด้วยไอ้เหี้ยหมดนี้
เออ
ๆสวย
เอ
สวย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 
เฮ้ย
เขาหลังเข้าครับ
โอ๊ย
ไปไม่ได้หรอก
ตามกลับ สวยงาม ไปช่วยแกงแล้ว
วนเอาวนเอา
ว้า โออามาตาโอ อันติอันใส่
เราโดนปาดก็ถอย
สวยสวย
ปึ้ง <laughs> อุ้ยสามเลยเหรอ
เอา
เฮ้ยแล้วสามเรา
เอา เอา
จริงเหรอ
มีคนขโมย
อ๋อเรื่องจาก
แปลกๆว่ะ
อีกคนเลย
เราทำหน้าที่แก๊งแล้วนะเราทำหน้าที่แก๊งแล้ว
ไม่ใช่แหละ
มึงแก๊งยังไงมึงรัดกู
ไม่ใช่ เอายันเลนล่างเลยอะ
แย่ว่ะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้เฮ้ยเดี๋ยวฟิต
โอ้ยมันมาเยอะมันมาเยอะลิ
ลงไหน ไอ้บอสฟิตมันแค้นมันพามึงแล้ว
<laughs> มาหาเราแล้วโอ้โน
อยู่ดีๆอยู่ดีๆก็โดนเลนบนฆ่า
เออ
อยู่ที่อยู่ข้างล่าง
ใส่อันติใส่อีกรอบ เขาก็อันติกันเราเหรอ
ออกเลย
ต้องไปช่วยว่ะต้องไปช่วยว่ะ
เอามาช่วยแล้วเอาไม่ทัน
ไอ้จิมเล่นเกมอะไรวะนะ
อ่ะ กูเล่นเกมจอมขมังเวท
เกมอะไร
L L
เล่นแอลแหละแต่ไอ้เกมนั้นกูปล่อยเอาไว้
อ่า
อ๋อ
ปล่อยไปแล้วคุยกับบอส
อ๋อ
โอ้ยฟิสมาฟิส
เฮ้ย
ไอ้
มีคนเกินไหมไปกันล่างให้หน่อย
เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวอาจจะมาถ้าสมมติคนว่างจะมา ไปก่อน
ว่าง
power top น่าจะไปละ
ว่างว่างว่างกับเรา
ไม่ตอนนี้ยังไม่ได้เล่นเดี๋ยว
ก็เดี๋ยวไอ้อ่านไอ้อ่านไปไหนไม่รู้ไอ้อ่านไอ้ออมเดี๋ยวติ๊ก
ไปนู่นครับ
อ่าน
ตัวนี้ก็มา
อ่านไปตีรี่ดิฮะ
กู
ดีดิ
โอ้ เดี๋ยวมาดิ
เฮ้ยคาทัศน์ขอแรงกว่านี้ครับคาทัศน์
<laughs> ได้ได้
เอาอีกเอาอีก
แต่แรงให้ดู <laughs> มันแรงยังไงเราบิวไม่เป็น
ปลาปลาปลา
โอ๊ยมันงับกู
ฝ่ายนู้นก็มีคนไปช่วยแล้ว
เฮ้ยแล็ก
อ้าว เรา
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
ไม่ต้องห่วงมันตีใส่กูไปแล้ว
โอเคตายหมดละ
เรามาช่วยแล้ว
กูต้องออก กูต้องออกไอ้นี่ก่อนนะตัวเงินตัวทองก่อน
เรามาช่วยแล้ว
ตายหมดแล้ววะ
<laughs>
ตายหมดแล้ว
เป็นไรเอดีเอดีกูเกิดกูก็ชื่นใจ
แตกระเบิดก่อนหนึ่งที โดดข้าม
ไหนจ้าไปไหนจ้า
โอ้ยปลา
นะ
<laughs>
จะไปอาบน้ำได้น้ำเต้าหู้
ฮะอ่านน้ำเต้าหู้
เดี๋ยวกูจะกินน้ำเต้าหู้
เฮ้ยเซตมัน
เราต้องคุยอีกเหรอ
อ๋อ
อันนั้นกูไปวะ
โอ้ยเราจะตาย
อ๋อปอม
<laughs> เกือบ
มาตีป้อมผมไม่แตกอีก
อ่ะ
เฮ้ย อุ้ยเราโดนนะเมื่อกี้อู้
โอ้โน
ฮัลโหลหน่อยอ๋อ
ไม่เสียงแต่ละคนมันไม่ไหวแล้ว
<laughs> งาม
โอ้โอ้
โอ้พืชมี damage
เอาอีกเอาอีกกดเดียวอีกเดียวอีกสวย
เอาแล้ว
ตายไหม
กูได้แค่นั้นแหละอุ้ยไอ้เหี้ยมาอะไรเนี่ย
โอ้ย ปอกันหน้า
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เราลืมไปว่าเราใช้จรวดได้ เข้าไปแล้ว
โอ้ยเซ็ต
เป็นแพ้ชาลา
กูไม่รักเซต เกลียดเซต
โอ้โอ้
โดนซะตุ่ม มันโดนทำไมอ่ะเซตอะ
ว้ายหลบไม่ทัน
เซตโดน
ตาย
อ้าวเราได้ยังไงอ่ะ
ปา
ปลาปลา
ปาปา
หมอทำได้เลยไง
โอ้
สวยเราอีกเราอีกกับมัน โอ้ สวยสวย สวยโอ้โหสวยสวยอย่างนั้น
โอ้ยเหี้ยแจ็คแจ็คแจ็คไอ้สัตว์
ออกไป
สวย
Thank you 11 something กุ๊กกุ๊ก
ตายไม่ตาย
โอ้
ไปกูย
เอาตายั
งไม่แรงพอว่ะ
อืม
บอสบอสบอส
ไปไหนแล้ว
อ้าวเฮ้ย
บอส
<laughs>
ถึงบอสจะไม่ได้แทงแต่กูก็ยังคุ้นเคยกับการเล่นบอสอยู่ดิ
อ่าอ๋อโอ้
เออ
จิบิ
โอ้ยกูมุดผิดรู
ยังไงแล้ว
อุ้ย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 
อุ้ย ข้างล่างเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้อ
อ๋อไม่นะอ๋อโชคดี
อ้อย่าเพื่อน โป๊ก แตก โอเคตื่นมือบอส
อ้าว
เฮ้ยแจ็คแจ็คแจ็คเดินไปแล้วอะ
ไม่ตายด้วยไอ้เหี้ย
แดงไม่ตายใจ
แจ็คแจ็คกลับมาแล้ว
อุ้ยนี่ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยจิมมี่ของใหม่เหรอ
ตัวใหม่ตัวใหม่
ไม่รู้
แค่นี้คือมึงไม่ได้เล่นเลยเหรอตั้งแต่มันอัปเดตมาเนี่ย
อะไรนะ
ใช่
โอเค
TFT อย่างเดียวครับ
ไม่ได้เล่นก่อนอัปเดตด้วยครับ ตั้งแต่เดลต้าฟอร์สมาก็ไม่เคยเล่นอีกเลย
เฮ้ยจิมมี่แทงได้ไหม
เดี๋ยวก่อน มันคือตัวเหี้ยอะไรเนี่ยอึดจังวะ มาโดนเลือดกู
มันโหด เริ่มมาเยอะมึงไหวปะไม่ไหวแล้ว
โอ้ย จิมมี่ อ่ะแป๊บนึงเราเป็น
อ้าวมารีเลือดแล้วบอสถอยเลย
เราสมัยนี่อ้า
เอามังกรดีกว่านี่มันเอามา
มาแล้ว
ก็มาช่วยเราตีเลยดิไปรังแก
เฮ้ยเฮ้ย
ให้เราหน่อย
เฮ้ยมีคนโดนมีคนโดนเงียบ
เฮ้ยเฮ้ย โอ
อุ้ยไปก๊อต้ก๊อต
มาอยู่มาอยู่มา ช่วยด้วย
มาแล้ว
ช่วยด้วย ออกไปอย่ามายุ่งกับกู
กำลังไปช่วยแล้วกำลังไปช่วยแล้ว อุ้ยเขาอันตีอมตะ
โอ้
ตายละตายละ
เอาภาษานานเกิน
บอกเลยพวกมึงรอดพวกมึงเมียมาตายไอ้สัตว์
ที่อะไรเนี่ย
ทำไมตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าจะหยับวะเราลองออดูไหมไอ้เหี้ย
เราเอานอนใจเลยมัน
ได้
ดันจบเลยดีกว่าไหนไหนก็ไหนไหนละเบื่อละ ป่ะ
เปิดแล้ว
เบื่อแล้ว <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย
เบื่อตัวนี้ละเล่นตัวอื่นดีกว่า เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ช้านะมีตัวตีป้อมอยู่
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูเจอเซตไอ้สัตว์
โอ้ย
เอ้ามันมีไฟเกิดเหรอ
ไม่มันตายเกิดแล้วแต่กลับบ้าน
มีพื้นที่
อ้าวเหรอ
อ๋อ ไอตัวเมื่อกี้นะ
ทำไมอ่ะ
อืม
โอ้ย
เอ้ยหลังหลัง โอ้แจ็คปาบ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 
ตีต่อแล้วตีแล้วกูตีให้แล้วอ่ะ
กลับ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 
โอ้แจ็คโหดมาก
ฮู้
แจ็คไม่ไหวว่ะอย่างนี้
แหละ
ไม่ได้หรอกแจ็ค
แหละ
ใส่น้ำเต้าหู้ให้หน่อย
น้ำเต้าหู้
แจ็คเกิดแล้วแม่งเอาไม่อยู่
แจ็คไม่ไหวว่ะ
เกินไปเกินไป
เอ้ยว่าเดี๋ยวอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมา จะรอหรือจะเล่นก่อนก็ได้
โอเค ได้ก่อนก็ได้บอสได้อีกตาหนึ่ง
อีกตาหนึ่งแล้วกันนานๆทีเล่นอ่ะ
ตายแล้วก็เอาเลยเนี่ย
<laughs> มาเราพร้อมละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูผิดอีกแล้วกูโดนไกลอีกแล้วกูโดนไกลอีกแล้วแฟดก่อนเลย
บนบนบน เอาแตก
โชคดีนะ โชคอ้าว
ไหวละ รอด เสียแฟดหนึ่ง
จริงๆ ถ้าโดนก็ดีเหมือนกันเพราะเป็นแคนเนต
ตัวนี้มิดแข็ง
ฮะนี่ไงโดนหนึ่ง เฮ้ย
อ้าว
อุ้ยเชี่ยไม่โดน
โอ้ย
โอ้ยแย่แล้ว เออ
โอ้ยเจ็บ
ไม่นะไม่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 โอ้ thank you thank you สำหรับฮิวอ้าวแย่แล้ว
เออ เฮ้ยตาย
อุ้ยทีเดียว
โอ้ไม่ตาย
ไม่ตาย
สวย
หมี ไอหมีแม่ง AFK
กลับ กลับกันไหม
ไปเลนอื่นไหมพอยังพอยัง ก็พอแล้วมั้ง
<laughs> สนุกพอแล้วใช่ไหมสนุกพอแล้ว
เออ ต้นเกมพอแล้ว
พอพอพอ มันดึงได้รู้ขนาดไหน
เฮ้ยเป็นไรกันครับ
4V มั้ง 4V มั้ง
เล่นเอิร์ฟกันอยู่
ครับ
ฮะ
เอิร์ฟ
L L
โอ้โห
โหมดเอิร์ฟอ่ะ
จบ
LL
ไล่จิมเล่นอะไรเนี่ย
จิมก็เล่นด้วย
ว้า
อะไรก็ได้
แต่จิมเขาฟาร์มเกม Roblox ด้วย
วว้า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 ว
เล่นอะไรก็ได้ตัวแล้ว
เฮ้ยใครมานะ
อี
กูว่าแล้วคำนี้มึง
เฮ้ย
ไปเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ได้ลิสไปไหนลิสอะ
ขึ้นไป
ลิด้า
ไม่อาบน้ำ
ชักว่าว
โอ้โหอะไรนะคนอื่นตอบว่าอะไรนะ
อ้าวมัน ทุกคน ตอบไม่เหมือนกูเลยวะ
คนอื่นตอบว่าอะไร
อาบน้ำ
อาบน้ำครับ
อ๋อกูเชื่อจิม
เออ
เอ้ย
โอเค
ทำไม
เฮ้ย
โอเค
ตอบมาแล้ว
มันจะใช้ ใช้เครื่องอีกเหรอ
ใช่ครับ
เอ้ยมันใช้เออมันใช้อะไรวะ
อ่ะ
มันชัก
หมียังไม่ได้ป่านี่ว่าเฮีย
เอ้ย มันใช้มืออีกเหรอมันต้องใช้เครื่องได้แล้ว
เรื่อง
เชี่ย
มันเกมอะไรวะจิมมึงสนุกเหรอวะมึงยืนอยู่เฉยๆเลยมันก็แค่นั้นนะ
ไม่อีกจอหนึ่งมันเล่นแอลอยู่
อ๋อห่วย
อ่ะ
กูตี LOL อยู่แต่แค่นั้นกูปล่อยเอาไว้ให้บอสดู
ไอ้
ให้เราดูแต่
บอสไม่ได้ดูอะกูดู
เรา
เออ
เราก็เล่น LOL อยู่
มัน มันก็เพลินดีนะดูมันตี
ไม่มีใครเล่นเดลต้ากูเลยวะ
เอา
เอากูเพิ่งเริ่มเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้พวกเราเพิ่งเล่นเดลต้า
เอา เอาได้ได้
แต่ตาก็ได้นะ
ได้นี่คืออะไร
เดลต้าไง
มาดิมา
ไม่ใช่ตอนนี้
เป็น L อยู่
จบยัง
ยังเพิ่งเริ่ม
อย่าง ได้อีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
โอ้โหเฮีย
ชั่วโมงก็พอ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ช่วยด้วย
จบเรียกกูแล้วกัน
ได้จ้ะ
โอ้
เออ
ความรอละ
ก๊อตอยู่ล่างไงบนบน
ฮะอ่ะได้ได้
หมีมันไม่ได้ป่าเฮีย
มันไม่ป่า
พับเลน
แมวเลสเฉย
อ้าวเหรอ
อ้าวตองแล้ว
แผลมันปวดไป
แล้วบ้านกิ๊กมึงยังอยู่ดีไหม
ไหนวะ
บ้านกิ๊กมึงยังอยู่ดีเปล่า ร้านเอกสาร
ไม่มี เฮ้ยไอ้สัส
อืม
อ๋อมีหลักฐานสำหรับตอนลงคลิปอีกแล้ว
วันนี้เล่นของแรงซะด้วย
อ๋อเหรอแรงเหรอ
เออ
มา
โอ้ยสวยงาม
สวยงาม
อ้
บอสบอกสวยงาม
อัดมัน กดบอลกดบอลเออ
งำ
ไอ้หมีไอ้ไม่ใช่ไอ้หุ่น เฮ้ย
แต่ก็ไปดำน้ำ
ที่ไหน
ไปนู่น
งำ
แค่พุงกูก็ลอยแล้วดำไม่ลง
เฮีย
<laughs>
จะไปทำไมนู่น
ไอ้เหี้ย
เสม็ดอะ
เล่นตัวเองว่ะ
เอาก็
ไปเสม็ดมันเฟดทุกลายนะเว้ย
คนอื่น คนอื่นจะไปสเมธละ
เฮ้ยเฟดทุกลายนะเว้ย
ไม่เสร็จไอ้สัตว์รอบที่แล้วก็ไม่เสร็จ
เอา เอาแล้ว
เอา
เอา
เรียบร้อยประเด็นมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอาดิ ตายแล
เฮีย
้ว จะตายแล้วในเกมเนี่ยไอ้เหี้ย
วันไหนแล้วก็
ไม่มี
อ่าวแล้วมึงบอกให้เสร็จ
เซลเซลไปกัน
ไม่พูดเหมือนกันเลยไอ้เหี้ยรอบที่แล้วกูไปไม่มีอะไรเลย
เซลไปเกล
บอทเป็นยังไงบ้าง
ฮะ เลนนี้มีด้วยเหรอ อุ้ยอุ้ย
เรามาช่วย
ก็มา
เค
แล้ว
ดิ
เนนตึก
ก็มาดิ
เคเนนตึกจัด
ก็มาดิ
เคเนนตึกจัด
โอ้เห็ดด้วยกูโดนเห็ดด้วยโอ้ยแย่
ไม่รู้กูได้แอซิดอย่างเดียว
ตายตาย
อ้าวต้องแพ้ไปแล้วเหรอ
เฮ้ยเห็ดแรงอะเนี่ยทำมันเล่น
อาจิมมี่
อ๋อไม่ได้มา ไม่ได้มาก่อนกัน
เราไปกินมังกรกำลังจะพูดแหละ
ช่วยด้วย
แป๊บนึงนะ
สู้เอเลียไม่ได้
ไปช่วย damage กัน
อ่ะ
ช่วยกูสู้เอเลียไม่ได้
แป๊บนึงนะ
ไอ้ยะ
ตาดาตาดา
โอ้ย โอ้ย
ใครเล่นตัวใหม่แล้วมั้งวะ
บอลเนี่ย
งับ
จริงเหรอ
ตัวแทงอะตัวโล่เหรอ
ตัว
เออตัว
ก๊อต
โล่สนุกมาก
ก๊อตเป็นจีที่เกิน
ตัวโตต้องเล่นด่านที่แบบมีช่องแอบใกล้ๆอะ
SV98 ดีวะ
โคตรโหด
ตอนไหนอ่ะ
ไม่
แป๊บนึงนะกินเราคูลดาว5
เป็นสไนเหรอ
นะ5 วิ
SG
เราขอกินนะเราขอ
เอจี
เอาเฮ้ยมันมี
ไอจียัง
เอ้ย
ใครมามันมีใครมา
โหดเหมือนเดิม
G552
ตรง
คนลงมา
มังกร
ติดแท็บ อ้าวหายไปแล้ววะ
ง่ำ ไปกินมังกร
เฮ้ยโดนลุมตายว่ะ
อ้าว
เคนเนนโดนหยุดว่ะ
SG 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 อ๋อ
เราจะ
SV98
เหลือเชื่อเลยว่าเราต้องมาแก้แค้นให้แคนเนน
สไน
อ่ะ
SG SG
ติมีเปล่าแคทลิน
ไม่มี ใช้ไปแล้ว
ว้าววันยิงต้นไม้
SG
ง่ำ
ทำไมไม่ยิงต้นไม้มารอดแล้วเมื่อกี้
เฮีย เย็ดเค
เราพยายามล่อเขามาอยู่
อ่ะอยากให้มีคนรอบอ่ะเดี๋ยวรอนี่นี่นี่
ไม่เป็นไร
อ่ะ
เป็นคนโดนเองโอ้โหมาเลย
อ๋อรอด
ไม่ตาย
กูเห็นเชือกวิเศษเมื่อกี้ว่ะ
โอ้ยใช่
โอ้ยโดน
อยากให้เชือกพิเศษ
กูเห็นแล้ว
ผูกเล่าไว้ เออ
ร้องไห้ทำไม
ใครเปิดขนาด
เอ้าไอ้บอสบังกูใส่ผิด
อะไร เรา
ฮะ
เฮ้ย
ยืนเฉยๆ
ไม่ก็เมื่อกี้ตัวเราไอ้นี่พอดีไง
หนีดีกว่าเพื่อนๆเราไม่มีเลือดนะให้แทงนะ
ถึงบอสพอดี
ช่วยด้วยมีคนดักหน้า
เฮ้ยข้างบนเอาข้างบนเอากูไปกูไป
พูดถึงเลือดให้แทง
คนดักมีคนดักมีคนดัก
อาคาริมาแล้วเด้อ
โอเคโดน
อ้า
อ้าว
สวยงาม อ้าวกินไม่ทัน ตายเร็วไป
ไม่ตายมันนะวะ
หลาหมดอ่ะมีตัวเฮ้ย
ไอ้น้องโมโม่ว่ะโอ๊ย
ไม่ตาย
ไม่ตาย
โอ้ทีโมระเบิด
ยังเบาไป
ไอ้ ไอ้โม่ไม่แหละกูกลัวตัวนี้ไอ้บอสจะตายแล้ว
อ๋อ เอาตายแล้วก่อนลงหน่อย thank you จิมมี่ แป๊บนึงนะ
เทอร์มอล
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
โหเฮีย
หยุดยิงหยุดยิง อ้าเออไป
โทษทีกระสุนมันไปแล้ว
แป๊บนึงเรากดกินเพื่อนยังไง ง่ำ
โทษทีโทษที RPM มันเยอะไปหน่อย
RPM เยอะเกินไป
สไนที่ RPM 800 เอ้า เหตุแรงจังวะโอ้
เฮ้ยมันดันบ้านกันวะฮัลโหลเราบอเตอร์คิวกันวะ
งาม พึ่ง
จีพีจีพีจีพีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก็กูไปใส่โลให้บอส
เฮ้ยมันดันบ้านกันจริงนะเนี่ย
<laughs>
วัด
วิกเตอร์ดีป่ะ
มึง
เออก็ดีนะแต่
ต้องแม่น
ไม่ค่อยชอบอะไร
ปืนหมอปืนใหม่แจ่มจัดละแล้วก็ไม่ SR3M อะไรอะ
เออ
ของจริง
SR3M
เห็นอาสาเนี่ยโคตรมัน
นี่ไง SR3 อ่ะ
โคตรชอบอ่ะ
ยันเวลเท่าไหร่วะ
ไม่รู้กูกดตันไปแล้ว
โอ้ ยเฮียกูได้แค่ 33 อ่ะ
มอน คือมอนเล่นคนเดียวได้อะพวกเราไม่ต้องทำอะไร
ใช้หมดแล้วอ่ะ
ถ้าถูก
ไอ้เหี้ยเห็นเลยไม่โคตรโกงเลยแบบ
อ๋อเวลตันที่โอ้โห76
70น่า70
จิ๊บจิ๊บ
SR3
เฮ้ยมันยอม
ถ้ามันยอมแพ้
เขายอมแพ้
เลยว่ะไอ้เหี้ย
ซี่
สวยงาม